ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ วันนี้มาย้อนอดีตกันหน่อยนะครับ มาดูของที่เก็บมาเล่นกันตอนเด็กๆ เราเด็กบ้านๆครับ แม้ว่าจะเกิดที่กรุงเทพ แม่ไปขายเคยอยู่ที่บางกะปิ ได้กับพ่อที่เป็นคนลาดมะพร้าว เราไปเกิดที่แถวสะพานควาย แต่ว่าไปโตที่อเมริกาครับ ชื่อรัฐอะไรแล้วจำไม่ค่อยได้ครับ อ๋อ นึกออกแล้วครับ รัตภูมิครับ อยู่แถวแถวรัตภูมิครับ รัตภูมินี่อยู่ติดกับแคลิฟอร์เนียนั่นแหละครับ สุดท้ายก็ย้ายมาอยู่หาดใหญ่นะครับ นี่ที่มาของตัวพ่อนะครับ <laughs> หลายคนน่าจะเคยเล่นนะครับ เขาเรียกว่าต้นต้อยติ่งหรือว่าเปาะแปะครับ ทางใต้ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับ อย่างที่บอกเราคนกรุงเทพ แม่ขายเคยอยู่ที่บางกะปิ ต้นต้อยติ่งนี่ฝักจะเขียวนะครับ ถ้าแก่จัดก็จะสีดำ ฝักสีดำนี่แหละครับ ที่จะเก็บมาเล่นกัน เพราะว่าถ้านำไปแช่น้ำนี่มันจะทุ มันจะระเบิด เสียงดังเปาะแปะเปาะแปะครับ จึงเป็นที่มาของต้นเปาะแปะครับ เคยเล่นกันไหมครับ ส่วนใหญ่น่าจะเคยเล่นนะครับ พอดีวันนี้ไปเจอต้นเปาะแปะ ก็เลยเก็บมาลองแช่น้ำเล่นดู มันทุเปาะแปะเลยครับ ยิ่งใส่พร้อมๆกันเยอะๆนี่มันก็จะทุรัวๆ เปาะแปะเปาะแปะไปเรื่อยแหละครับ ดูครับดู <laughs> วันนี้ครับ <laughs> เล่นเหมือนเด็กเลยครับ วันนี้ครับ